มื้อนี้สิมาเจาะน้ำไผ่ ผู้ใดสนใจติด ก็ ติดต่อได้เด้อจ้า อันนี้เพิ่งเริ่มใหม่ เดี๋ยวหาเบิ่งลำที่ว่า มันอายุประมาณ หลายกว่าสามสี่ปี อุปกรณ์ก็สิมี สว่าน ขวดน้ำ แล้วก็เจาะฝา ก็หาเบิ่ง ลำที่แบบ บ่ บ่แก่แล้วก็บ่อ่อน บ่แก่หลายแล้วก็บ่อ่อน เวลาที่เหมาะสมกับการเจาะน้ำก็คือเวลาตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งทุ่มถึง ตีสี่ตีห้าเลยจ้ะ อันนี้ก็ มาถางไว้แปลนแล้ว ลำใด บ่แก่แล้วก็บ่อ่อน เป็นน้ำไผ่เพื่อสุขภาพเด้อจ้า ผู้ใดสิกินก็ สั่งได้ เอาเสียโทรศัพท์วางไสล่ะบัดทีนี้ เดี๋ยวเด้อ วิธีการเจาะก็คือ เจาะเฉียง อึบ อันนี้เป็นดอกสว่านดอกเจาะไม้ เจาะเฉียงใต้ตา นั่นเด้ อันนี้รูเก่า เผื่อมีน้ำมีหลอดออก ทีนี้ รูเก่าก็ อั่น ลำเก่าก็เจาะได้เด้อจ้า แต่ว่าเทื่อเราก็เว้นไปสี่ห้ามื้อแล้วเราก็ มาเจาะรูข้างข้างกันจนรอบแล้วก็ขึ้นปล้องใหม่ อันนี้เป็นกอไผ่อุดมสมบูรณ์ เอ้า ลำนี้ถูกตัดแต่บ่รู้ ยังบ่มี การเจาะ ลำนี้ก็แก่ ถ้าเป็นไผ่อ่อนก็ มันก็จะมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดหนึ่ง อึบ น้ำไผ่เพื่อสุขภาพ อั่น พอได้น้ำไผ่ไปแล้ว เราก็สิแช่เย็นภายในสองชั่วโมง แล้วก็ ผ่านการกรองด้วยผ้าขาวสามชั้นเด้อจ้า อันนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดขายแต่ก็เฮ็ดให้ ครอบครัวกิน แล้วก็จะว่าจะให้พ่อกับแม่ลอง เบิ่ง สรรพคุณก็คือ สลายนิ่ว แล้วก็ เป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์เด้อจ้า เราสิมาเริ่มเจาะกันเลยจ้า